ตระนิมิต น้อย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 เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อเอ่ย น้อยน้อยน้อยพระมุนียินดี เอ่ยจะมีใน จึงเข้ายานเอ่ยอ่านเวท เอ่ย ฤทธิไกร บันดาลเกิด เอ่ยดวงไฟ เอ่ยมาหึมา น้อยน้อยน้อยโชติช่วงดังดวง เอ่ย ทินกร น้อยน้อยน้อยลุกพักเริงเริงร้อน เอ่ย หนักหนา เข้าเผา เอ่ยสองสัตว์ เอ่ยมวยมรณา ตายหาย วับไป เอ่ยฉับพลัน